โอ้ ใส่น้ำลงไปก็ซ่าแล้วครับมาครับเรามาดูครับว่าข้าวมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ 555 Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเห็นของเยอะแยะอุปกรณ์มากมายขนาดนี้ครับเพื่อนๆเคยเห็นที่เขาแชร์กันไหมครับว่าเขาหุงข้าวด้วยน้ำแดงครับคือปกติถ้าเราหุงข้าวนะครับก็จะหุงข้าวด้วยน้ำเปล่าธรรมดาใช่ไหมครับมันก็จะได้เป็นข้าวสีขาวธรรมดาแบบสวยน่ากินนะครับแต่ช่วงที่ผ่านมานี้ครับผมเห็นคนแชร์เยอะมากครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่า YouTube เองก็ตามนะครับเขาแชร์กันเยอะมากเกี่ยวกับการใช้น้ำแดงหุงข้าวครับซึ่งข้าวที่ออกมามันก็เป็นสีแดงสวยและน่ากินมากๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาทดลองครับทดลองหุงข้าวด้วยน้ำแดงดูนะครับว่าข้าวมันจะออกมาเป็นสีแดงน่ากินแบบนั้นจริงหรือเปล่าและรสชาติมันเป็นยังไงนะครับโดยส่วนตัวผมนะครับก่อนที่จะหุงนะครับผมคิดว่าข้าวมันน่าจะรสชาติออกหวานๆนะครับเพราะว่าน่าจะที่รู้กันนะครับว่าน้ำแดงเนี่ยมันก็เป็นแบบน้ำตาลนะครับเหมือนเรากินน้ำตาลอร่อยๆครับแล้วพอเอามาหุงข้าวผมคิดว่ามันก็น่าจะออกมารสชาติหวานนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นยังไงกันแน่เดี๋ยวเราไปลองหุงให้เห็นกับตากันเลยดีกว่านะครับไป โอเคมาครับเรามาลองหุงกันเลยดูดีกว่านะครับ นี่หม้อหุงข้าวของผมนะครับก็น่าจะเห็นในหลายๆคลิปนะครับที่ผมเคยทำไปก็ผมก็หุงสักกระป๋องเดียวพอครับเพราะไม่รู้ว่ามันออกมาเป็นยังไงมันกินได้ไหมกินมากเป็นเบาหวานไหมเพราะว่าอย่างที่รู้นะครับข้าวคือคาร์โบไฮเดรตสุดท้ายมันย่อยสลายก็เป็นน้ำตาลนะครับและนี่ก็เป็นของหวานน้ำตาลเข้าไปอีกโอ้โหเดี๋ยวจะเป็นเบาหวานขึ้นมาครับถ้ากินเยอะเกินไปครับมาเดี๋ยวผมไปล้างข้าวก่อนนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาครับ ล้างข้าวมาเรียบร้อยครับข้าวสะอาดครับขาวจั๊วะทีนี้จะลองใส่น้ำครับคือตามโบราณที่เขาบอกว่าไว้นะครับว่าวิธีการหุงข้าวให้ดีก็คือใส่น้ำหนึ่งข้อใช่ไหมครับน้ำหนึ่งข้อนี่ครับแต่ว่าหม้อของผมนี้ผมพิสูจน์มาแล้วหลายครั้งครับว่ามันใช้ไม่ได้ครับนี่สำหรับหม้อของผมเท่านั้นนะครับถ้าน้ำหนึ่งข้อเท่านี้ครับกับข้าวกระป๋องเดียวอย่างนี้ครับแฉะครับข้าวเป็นข้าวต้มเลยครับแต่ถ้า2กระป๋องขึ้นไปใช้ได้ครับ <laughs> เนี่ยครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับหม้อหุงข้าวของเพื่อนๆก็ต้องรู้ครับต้องรู้ว่าของหม้อของตัวเองมันเป็นยังไงนะครับมาเดี๋ยวลองดูครับ โอ้ ใส่น้ำลงไปก็ซ่าแล้วครับ ได้ยินเสียงซ่าเลยครับนี่ โอ้ยสีสันสวยงามมากครับไม่แน่ใจว่าเพราะสีนี้มันเข้าไปอยู่ในข้าวหรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไงมันถึงสีออกมาสวยที่เห็นในรูปนั่นไปนะครับแต่เดี๋ยวเรามาลองเห็นกับตาตัวเองอ่ะดีที่สุดนะครับไม่แน่ใจเพิ่มนิดนึง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าใช้น้ำอัดลมมันจะเหมือนน้ำเปล่าหรือเปล่านะครับใส่ในปริมาณที่เท่ากันก่อนแล้วกันนะครับ แค่ตรงนี้ก็สีสวยดูน่ากินแล้วมาครับเรามาหุงแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับหม้อหุงข้าวผมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับงั้นเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงผมกลับมาดูใหม่นะครับ กดหุงปุ๊บ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับคนชอบลืมครับพอใส่ข้าวใส่น้ำเสร็จปุ๊บลืมกดครับประจำครับผมก็เป็นครับลืมบ่อยมากครับก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันครึ่งชั่วโมงนะครับ มาได้เวลาแล้วครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาดูกันแล้วนะครับ ว่าข้าวที่หุงด้วยน้ำแดงเนี่ย มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับอุ้ยตื่นเต้นยังไงครับผมตื่นเต้นมากเลยครับมาครับเรามาดูครับว่าข้าวมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ปุ๊บ ว้าว สีแดงสวยงามเลยครับ เหมือนรูปที่เขาแชร์กันจริงๆครับ นี่ อุ้ยข้าวสีแดงครับ เดี๋ยวตักออกมาลองกินกันดูดีกว่านะครับ ว่ามันรสชาติเป็นยังไงนะครับ นี่ครับแล้วไม่ใช่แค่สีนะครับ กลิ่นก็หอมมากนะครับนี่ครับ นี่ โอ้ สุดยอดนะครับ มาควันขโมงนะครับมาตักออกมาลองกินกันดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงครับ นี่ครับ แต่มันมีนิดนึงครับตรงนี้ครับ ตรงก้นของหม้อหุงข้าวนะครับ มันจะแบบว่าเป็นคล้ายๆไม่รู้ว่าไหม้หรือว่ามันเป็นสีของน้ำตาลหรือว่าไงครับ เห็นไหมครับมันจะสีของน้ำตาลนิดนึงนะครับน่าจะเป็นสีของน้ำตาลที่แบบโดนความร้อนมากอาจจะไหม้แค่ส่วนหนึ่งด้านล่างนะครับไม่แน่ใจว่ามีผลกับรสชาติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินกันดูดีกว่านะครับ นี่ข้าวสวยเลยครับ มาครับตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาลองกินกันดูแล้วนะครับไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ถามกลิ่นตอนนี้คือมันก็หอมในระดับหนึ่งนะครับหอมเหมือนข้าวธรรมดานะครับแต่มันเหมือนมีกลิ่นน่าจะเป็นของความไหม้ของไอ้น้ำตาลที่อยู่ข้างล่างนะครับที่ผมบอกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเมื่อกี้นะครับมันมีกลิ่นแซมออกมานิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลองกินส่วนที่มันไม่ไหม้ดีกว่านะครับ ลองดูครับ รสชาติก็ใช้ได้ครับคือมันไม่ใช่ข้าวเปล่าๆแน่นอนครับมันเป็นรสชาติข้าวแล้วก็มันมีรสชาติความหวานนิดนึงนะครับซึ่งเหมือนว่าน่าจะเป็นรสชาติของน้ำอัดลมสีแดงนี่แหละครับก็อร่อยได้นะครับเฮ้ยก็แปลกดีนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆนี่ ใช้ได้ครับนี่เรียกว่ากินข้าวเปล่าอิ่มได้มื้อหนึ่งเลยนะครับเนี่ย ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการหุงข้าวด้วยน้ำแดงครับหน้าตาก็ออกมาเป็นสีแดงสดใสน่าทานแบบนี้นั่นแหละครับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเอาไปทำตามก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับมันก็เรียกได้ว่าสุดยอดครับมันจากที่กินข้าวเปล่าๆขาวๆธรรมดาไม่มีอะไรกลายเป็นแบบ ข้าวสีแดงมันทำให้อาหารดูน่ากินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับยังไงเดี๋ยวมื้อเช้านี้ผมจะลองกินข้าวแดงนี้ดูนะครับข้าวแดงเหมาะกับแกงร้อนนะ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลงใน Facebook Fanpage นะครับยังไงเพื่อนๆก็เข้าไปลองดูกันได้นะครับว่าหน้าตามันจะน่ากินขนาดไหนสำหรับข้าวสีแดงอันนี้นะครับก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับเรื่องน่าสนใจบนโลกออนไลน์ที่ผมเอามาลองทำดูในวันนี้นะครับได้ผลน่าพอใจมากครับมาสวยงามยังไงถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องของผมนะครับ 555INFINITY ครับผมมีคลิปวิดีโอใหม่ลงทุกวันเว้นวันเลยนะครับเน้นหลักที่เรื่องพิสูจน์แล้วก็จะมีเรื่องที่น่าสนใจแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไปกินข้าวแดงแกงร้อนก่อนนะครับสวัสดีครับ อร่อย เยี่ยม